안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของสาวๆ (G)I-DLE กันนะครับกับงานประกาศรางวัลล่าสุดที่ผ่านมาอย่างงาน Melon Music Awards 2022 ซึ่งก็ได้มีการประกาศรางวัลมอบรางวัลไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยงานเนี่ยจบลงไปแล้วนะครับสาวๆไอดอลของเราเนี่ยก็คว้ารางวัลจากงานประกาศรางวัลครั้งนี้มาได้ถึง 3 รางวัลกันเลยทีเดียว แต่ยังมีอีกหนึ่งรางวัลนะครับที่แฟนๆเนี่ยรู้สึกเสียดายกันมากๆเลย บางคนเนี่ยก็ออกมาบอกกันเลยว่าค่อนข้างนอยกันนิดหน่อยนะครับนั่นก็คือรางวัลแดซังประจำงานนี้นั่นเองสาวๆไอดอลของเราในปีนี้นะครับหลังจากที่มีการ comeback มากับอัลบั้มเต็มชุดแรกอย่าง I Never Die และก็ต่อยอดความปังด้วยอัลบั้มมินิอัลบั้มที่ 5 อย่าง I Love นี้นะครับเพลงเนี่ยปังมากๆเลยทั้ง 2 เพลง title หลักของอัลบั้มไม่ว่าจะเป็น Tomboy รวมไปถึงเพลง Nude แล้วก็เพลง B-Side เนี่ยก็คือสุดปังมากๆเช่นเดียวกันแฟนๆหลายๆคนเนี่ยนะครับก็บอกกันเลยว่าปีนี้งานท้ายปีงานประกาศรางวัลสิ้นปีเนี่ยไอดอลเนี่ยน่าจะต้องมงลงแดซังสักงานประกาศรางวัลอย่างแน่นอนและในตอนนี้นะครับแฟนๆเนี่ยก็ลุ้นกันมากๆเลยเมื่อวานเนี่ยเรียกได้ว่าเหล่า Neverland นั้นเกาะขอบจอรอฟังผลประกาศรางวัลว่าแดซังถึง 4 สาขาเนี่ยไอดอลของเราจะได้เข้าหรือว่าจะมงลงสักหนึ่งสาขาหรือเปล่านะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไอดอลเนี่ยก็ชวดนะครับไม่ได้รางวัลแดซังจากงานประกาศรางวัล Melon Music Awards ประจำปีนี้ไปแต่ว่าก็ได้รางวัลใหญ่ๆไปหลายรางวัลเช่นเดียวกันอย่างรางวัล Top 10 บอนซังนะครับไอดอลเนี่ยก็คว้าไปได้อีกเช่นเดียวกันก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายนะครับแฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็ออกมาแสดงความเสียดายกันเยอะมากๆเลยเพราะว่าไอดอลเนี่ยเพลง Tomboy คือสุดปังมากๆจริงๆไม่ว่าจะเป็นสถิติยอดขายยอดชาร์ตดิจิตอลแล้วก็กระแสไม่ว่าจะเป็นในเกาหลีเองก็ตามรวมไปถึงกระแสเนี่ยทั่วอินเตอร์เลยเพลง Tomboy เนี่ยเป็นเพลงที่หลายคนบอกว่าเป็นตัวเต็งอีกหนึ่งเพลงกับการเข้าชิงรางวัลแดซังนะครับ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม Neverland ทุกคนเนี่ยก็น่ารักกันมากๆเลยเช่นเดียวกันถึงแม้จะออกมาแสดงความเสียดายแล้วก็ออกมานอยกันแต่ก็ไม่ได้มีดราม่าไม่ได้ออกไปโจมตีหรือว่าไปต่อว่าวงอื่นๆศิลปินท่านอื่นๆเลยนะครับอันนี้ก็คือน่ารักมากๆหลายๆด้อมเนี่ยก็ชื่นชม Neverland แต่งานประกาศรางวัลเนี่ยยังไม่ได้หมดเพียงเท่านี้นะครับยังมีอีกต่อไปยังไงก็มารอลุ้นกันดีกว่าว่าไอดอลของเรานั้นเนี่ยจะมงลงที่งานไหนจะสามารถคว้ารางวัลแดซังมาให้กับวงได้หรือเปล่า Neverland ทุกคนเนี่ยต้องมาลุ้นแล้วก็ส่งกำลังใจกันให้รัวๆเลยนะครับแต่ถึงแม้ว่าจะยังไงก็ตาม Tomboy เนี่ยก็เป็นเพลงที่ปังมากๆของไอดอลแล้วแล้วเราก็เชื่อว่า Neverland ทุกคนเนี่ยจะต้องดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวไอดอลมากๆกับการกลับมาครั้งนี้ที่ปังมากๆปังทะลุจักรวาลไปแล้วนะครับคลิปนี้แวะมาอัปเดตเรื่องราวของไอดอลให้ทุกคนได้ติดตามกันใครมีความคิดเห็นยังไงกับรางวัลแดซังของไอดอลกันบ้างและคาดว่าไอดอลนั้นเนี่ยจะมงลงที่งานประกาศรางวัลไหนจะคว้ารางวัลแดซังจากไหนมาได้เนี่ยมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับที่ใต้คลิปนี้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเรากันไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับอันยอง